โบราณนะคะแต่ว่า เราไปถึงที่เมืองเฉิงตูนะน่าจะสายนะประมาณบ่าย
บรรยากาศภายในตัวเมืองเม่าเสี้ยน
4ค่ะถึงจะถึงนะคะแล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมไปไหว้ศาลเจ้าเล่าปี่นะไปไหว้เล่าปี่ก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยไปเมืองโบราณนะฮะเพราะว่าเราตอนเย็นนะให้เรามีโชว์เป็นนักกัดด้วยค่ะโชว์เป็นนักกัดนี่ก็คือ เขาจะมีการแสดงของ ชาวเผ่าต่างๆนะฮะแล้วก็มีเป็นนักกัด นะมีเป็นนักกัดด้วยฮะที่ในเมืองเฉิงตูนะโชว์ที่เฉิงตูจะไม่เหมือนนะฮะโชว์ที่ทิเบตอะค่ะนะไม่เหมือนกันนะฮะ เมืองนี้นะก็เป็นเส้นทางเก่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเก่าเหมือนกันนะที่เรา ผ่านมานะฮะที่เราไปจิ่วจ้ายโกก็เส้นทางนี้เหมือนกันนะผ่านในอำเภอนะอำเภอยินซิวอำเภอ วุนชวนนะฮะแล้วก็อำเภอเม่าเซียนนะอำเภอชนจุซื่อทรงพานนะไปถึงจิ่วจ้ายโก
จากที่เห็นก็จะเห็นว่า
นะ
เขาก็
ทั้งหมดนะหกอำเภอนะความยาวประมาณ700กว่ากิโลเส้นทางนี้
เริ่มสร้าง บ้าน ขึ้นมา หลายหลังเหมือนกันค่ะ
700กว่ากิโล นะ
สงสัยจะรายได้ดีขึ้น
ก็จะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงนะรวมด้วยถ่ายรูปนะฮะ
เมื่อวานขากลับมาเราผ่านจิวเจ๊โกมา
ทานอาหารนะฮะ หมู่บ้านแถวๆนี้นะซึ่งจะเป็น ชาว
ใช่
เชียง
ไกด์บอกว่าแถวนี้เป็นหมู่บ้านของชาว
นะชาวเชียงนะฮะซึ่งเป็นชาวกลุ่มน้อย
ขากลับมาเราผ่าน
เชียง ชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งของคนจีนนะคะ
แถวนี้เขาปลูกข้าวนะคะปลูกผลไม้ได้ปลูก
เราไปจากจิวเจ๊โกนะไปถึงโน่นไปโน่นมันก็ไกลนะหลายชั่วโมง
ข้าวปลูกผักได้ ค่ะ ข้าวเพราะช่วงนี้ไม่ใช่เป็นช่วงปลูกข้าวค่ะพี่
ทำไม 3 ชั่วโมงเรามาถึงเม่าเซียน
ค่ะช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงปลูกข้าว
จากเม่าเซียนไปจิวเจ๊โกก็3 ชั่วโมง
เดี๋ยว
บรรยากาศมันอึมครึมค่ะหมอกลง
หลายชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าเราแค่แวะถ่ายรูป
บางๆตอนเช้าอากาศเย็นๆ
ยังไม่ถึงนะคะ
สบายๆ วันนี้อากาศไม่หนาวมากเหมือนที่
แล้วเราก็
มีหลายเขาสองข้างทาง
ไปถึง
จิ่วจ้ายโกวแล้วก็หวงหลง
ก็มีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแอปเปิลแล้วค่ะเขาเก็บอะ
เจ๊โกอ่ะ จากจิวเจ๊โกไปหวงหลงก็ไกลอ่ะทำไมเรามา 3 ชั่วโมงเรามาถึงเม่าเซียน
มีแต่ที่แอปเปิลสีแดงอะที่ยังไม่ เก็บได้ยังไม่สุกยังไม่อร่อยอะเขายังไม่เก็บ
ว่ามา
นะคะ
ก็4 ชั่วโมงแต่มันก็คือใกล้กว่าตอนขาไปไงแต่เวลาสั้นกว่า
อะไรคะ
ก็มาทางลัด
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าถ้าตอนเย็นเราไปเนี่ยหมีแพนด้าจะไม่มีเท่าไหร่ ค่ะถ้าเป็นตอนเช้า
ผ่านจิวเจ๊โกไหมนะขากลับมา
เราไปนะหมีแพนด้าเขาเริ่มบอกว่ากินไม้ไผ่อ่ะเขาก็จะเยอะหน่อย
แล้วทำไมเวลามันใช้เวลาน้อยอ่ะ
นะตอนเช้าเราไป พรุ่งนี้เช้า
เวลาน้อยไงไม่ตอนขาไปนี่คือเรา
ค่ะ
มันดูเงียบเหงานะคะ
แวะเราไม่ได้แวะนานนะเรา
เพราะว่าอากาศมันหนาว คนเขาไม่ค่อยจะออกมาทำอะไรกันมากเท่าไหร่
นะคะ
กิจกรรมกลางแจ้งไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ค่ะ
เดี๋ยว ก็คล้ายๆกันนะช่างละ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แอปเปิล
3 หยวน4 หยวน4หยวน
ขายนะคะ
หมดกันนะแถวนี้ ถ้าลูกใหญ่ๆนะก็คือ 5หยวน
แต่แอปเปิลก็ใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่
ประมาณ5
ก็เอามันใหญ่ดี
ที่
แต่มันพูดมันไม่รู้มันมั่ว
ค่ะ
3 ชั่ง 10 หยวน
เดี๋ยวเราถ้าเราผ่านที่ร้านค้านะคะที่ขายผลไม้เยอะๆนะคะแล้ว
แต่อาทิตย์ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ชั่ง 10 หยวน
อ่า
ก็จอดนะท่านไหนยังไม่ซื้อยังซื้อไม่ได้เนี่ยก็ซื้อ
ได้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 
นะฮะ
เอา
พุทรา จริงๆแล้วที่นี่นะกับที่
มีดอกโบตั๋น